โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับก็ผมจะมาเปิดกล่องสุ่มจากร้าน PK Music Shop นะครับถ้าใครยังไม่รู้จักว่าร้าน PK Music Shop ขายอะไรยังไงก็คลิปผมก็ทำไปแล้วนะครับก็คือบุกไปถึงหน้าร้านเลยแล้วก็ไปรีวิวของในร้านนั่นแล้วก็ตอนนี้ผมก็ไปติดตามเพจเขาเราก็เห็นตามหน้าฟีดข่าวนะครับก็เห็นว่าเขาทำกล่องสุ่มแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าผมมาใช้ชื่อผมเข้าไปอ่ะมันก็จะเหมือนเดิมอ่ะมันก็จะแบบว่าเขาก็รู้ว่าเฮ้ยมัน เพื่อนเราสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยต้องใช้ ชื่อน้องนะครับ แต่ว่าบางอย่างที่ผมจะเบลอร์ผมก็จะเบลอไปเนาะ สองกล่องมูลค่ากล่องก็อยู่ประมาณ500 บาทนะครับ กล่องละ500ถ้าผมเปิดมาก็ ราคากล่องที่ได้นะครับ ต่ำกว่า500ก็ถ้าไผ่ดูอยู่ก็ <laughs> ก็ตามนั้นนะเพื่อนเนาะ ถ้ามันแบบว่าเปิดมาแล้ว มันน้อยมันยังไงมันก็ ก็ รับผิดชอบไปเนาะแต่มันก็จะ ยังไงอะคือคำว่ากล่องสุ่มอะคือมันก็จะไม่ได้แบบนี้หมดทุกกล่อง คือคุณอาจจะโชคดีผมอาจจะโชคร้ายหรือคุณโชคร้ายผมโชคดีอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าทางร้านเขาการันตีให้เลยนะว่ายังไงของ ที่ใส่มาเนี่ยยังไงก็มูลค่าเกินกว่า500อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ลองเข้าไปสอบถามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาการันตีแบบนั้นนะ ก็น่าจะพิมพ์คือ ทางร้านเขาก็การันตีอยู่แล้วนะครับว่าของที่ใส่ไปให้เนี่ย มันมีราคามีมูลค่ามากกว่า500นะครับแล้วก็เขาก็จะทำคลิปคลิปหนึ่งอ่ะที่อยู่หน้าเพจเขาอ่ะ ที่มันเปิดกล่อง ครับแล้วก็ถ่ายดูข้างในนะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับแล้วก็ผมเห็นก็มีคลิปที่อะไรเปิดกล่องเลยลูกค้าไปซื้อแล้วก็เปิดกล่องที่ร้านเลยเนี่ยมันเป็นคลิปที่นานแล้วมั้ง ผมก็จำไม่ผิดผมเห็นในช่วงนั้นนะครับก็ มันน่าสนใจดีก็เลยลองสั่งดูอ่ะดูได้ว่าข้างในจะเป็นยังไง เชโด เชโด ผมได้สายสะพายว่า เชีย เอ้ย นี่สายสะพายนะครับก็มูลค่าเนาะนี่ผมขอโทษนะฮะเล็บอาจจะดำไปหน่อยเพราะไปทำสีที่หอมานะครับรับจ้างรีโนเวทหอนะครับขอโทษด้วยนะมันอาจจะไม่ค่อยสุภาพดำไปหน่อย เชโด440 บาท เช โดนะครับแล้วก็จะมี สายนะครับเฮ้ย สายนี่บอลนะครับเบอร์10นะครับ อันนี้มันแตกต่างกันยังไงอันนี้คือผมอ๋ออันนี้คือเบอร์9อันนี้คือเบอร์10นะครับก็คืออย่างละ180 บาทนะครับ โอ้โหนี่ก็เกินแล้วอ่ะ180 180นี่เท่าไหร่อ่ะ180 180ก็เท่าไหร่360แล้ว360อันนี้คือ360แล้ว360อันนี้อีกอะไรอ่ะ450นี่คืออะไรเอ่ย นี่คืออะไร Made in China นะครับ Made in China คืออะไรวะ เดี๋ยว แกะนี้แล้วกันเนาะ คืออะไรวะ คืออะไร เฮ้ย เชด นะครับเดี๋ยวผมไปหาก่อนว่าไอตัวนี้มันมูลค่ากี่บาทนะครับ Made in China ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะ ของจีน มันก็ มีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่ส่วนมากเลยนะก็คืองานจีนเขาพัฒนาไปเยอะนะค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกแบรนด์กีตาร์อย่างอะไรอะของจีนอะ อันนี้ถ้าผมผิดผมขอโทษนะจะเป็นพวกลิกี้ ลิกี้เนี่ยใช่ Solo King อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอะไรพวกเนี้ย มันก็เป็นแบรนด์จีนแต่ว่ามันก็แบบ คุณภาพมันค่อนข้างไปไกลเนาะผมให้ดูงานแล้วกันงานจีน อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นอะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นตัวล็อกสายป่ะ ใช่ไหมผมก็ไม่เคยใช้ด้วยครับไม่รู้ว่าใช้งานได้เป็นอีก ใครก็ติดตั้งเป็นไงก็บอกผมนะ อันนี้คือมันติดไง ปล่อยไก่แล้วนะครับ มันคืออะไร มันคืออะไรแต่มันน่าจะเป็นตัวล็อกสายแหละถ้าผมดูไม่ผิดอ่ะ น่าจะใช่นะน่าจะใช่ตัวล็อกสายผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน ได้มาสองตัวโอ้ มูลค่ากี่บาทเนี่ย ถ้าใครรู้ราคาก็บอกด้วยนะครับก็ยังไงไอ้กล่องเนี้ย ที่ <coughs> ผมเปิดไปกล่องแรกอะยังไงเกินอยู่แล้ว500อะเกินอยู่แล้วแค่สายนี่ก็คือ สายนี่เกินอยู่แล้วนะครับ ก็ คัสตอม เดี๋ยว คือบอกอย่างนี้ก่อน สายกีตาร์ผมอะนะครับผมจะใช้แค่เบอร์10ส่วนมากอะทุกตัวผมเลยนะครับผมจะใช้เบอร์10เบอร์9นี่ก็ ตรงนี้ตัดทิ้งเดี๋ยวไปพูดทีหลัง โอเคกล่องแรกนะครับไงก็เกินอยู่แล้ว500เนี่ยผมได้กำไรแล้ว <laughs> ใช้บ้างไม่ได้บ้างยังไงก็ยังไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวสายต่อไปนะครับ กล่องต่อไปนะครับนี่ ครับก็เหมือนเดิมนะครับชื่อผู้รับผู้ส่งก็เหมือนเดิมนะครับ PK Music Shop นะครับ ก็ไม่ใช่ชื่อผมนะ เปิดเลย โอ้โหเชี่ย เชด เชดอันนี้ก็เป็นแบบ ยังไงอะ เชดโดนี่คืออะไรครับนี่คืออะไร นี่คือสายกีตาร์ เจ้า Elixir OptiWeb นี่เบอร์10 46นะครับ คือ คุ้มค่ามากครับ คือผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ยี่ห้อนี้แล้วก็ ถ้าใครเล่นกีตาร์บ่อยๆก็จะรู้ว่าแบรนด์นี้คือยังไง สำหรับพวกสายเก็บกีตาร์หรือว่า กีตาร์ที่จอดทิ้งไว้ที่บ้านนานๆไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยของสะสมอ่ะเนี่ยเจ้า eraser เนี่ยที่มันจะเป็นสายเคลือบนะครับสาย coating เนี่ยมันจะทำให้สนิมไม่ขึ้นแล้วก็ การใช้งานเนี่ยคุ้มค่ากับราคามากเลยนะครับ ถือว่าแรงราคาแรงนะแต่ว่าคุ้มนะครับ นี่อะไรอ่ะ อันนี้500แล้วยังไงได้แล้วกำไรผมอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ pickguard กีตาร์เหรอกีตาร์โปร่งเหรอ pickguard กีตาร์โปร่งผมก็ ยังไงอ่ะ บ้านผมก็ไม่ค่อยมีกีตาร์โปร่งด้วย <coughs> ครับ นี่เป็นอะไรอันนี้เป็นเครื่องตั้งสายนะครับของ อะไรเนี่ยแอมมอนใช่ไหมก็เป็นเครื่องตั้งสายของแอมมอนนะครับก็ราคาก็อยู่ประมาณ200 บาทแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวล็อกของสายสะพายจะเป็นตัวล็อกอีกแบบนึงที่อันนี้ใช้งานง่ายผมเคยใช้งานอยู่เดี๋ยวผมก็จะสาธิตให้ดูแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่สายสะพายใช่ไหมครับก็เอาสายสะพายใส่ไปปุ๊บนะครับแล้วก็เอาตัวนี้สวมทับไปอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะแน่นแล้วไม่ว่าจะควงจะอะไรก็คือแน่นตึบนะครับอันนี้ใช้งานได้จริงเลยและดีด้วยนะครับแล้วก็ ราคามันไม่ค่อยแพงนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้คือคิดว่ามันก็น่าจะใส่แทนที่ไปเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือของทั้งหมดเนาะที่ผมได้จาก กล่องสุ่มนะครับราคา500 บาทคือเนี่ยผมได้ไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับก็ถือว่าคุ้มแล้ว ถือว่าคุ้มมากนะครับแล้วก็ได้เจ้าเบอร์10ของเอริบอลตัวนี้มาก็โอเคนะผมก็โอเคว่าผมก็ใช้สายเบอร์10ทุกตัวอยู่แล้วนะครับก็แต่ว่าก็จะมีบางอันที่ใช้ไม่ได้กันอย่างเงี้ยเบอร์9อย่างเงี้ยไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็อย่างเช่นอย่างเงี้ย tuner ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับก็แล้วก็การ์ดของกีตาร์โปร่งก็ไม่ได้ใช้นะครับก็คิดว่าก็น่าจะไปทำกิจกรรมเช่นถ้าใครแบบว่าเป็น subscribe ของ YouTube ผมนะครับทักมาใน Facebook นะครับหรือว่าแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้นะครับด้านล่างเนาะก็เดี๋ยวผมก็จะแจกให้เลยนะครับฟรีๆเนี่ยก็เนี่ย3ตัวนี้นะครับเพราะว่าผมก็คิดว่ากล่องสุ่มมันของผมก็คุ้มค่าแล้วนะครับก็ส่งต่อสิ่งดีๆเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชมคลิปผมแล้วกันนะครับถ้าคุณอยากจะใช้บริการของPK Music Shop ก็ไปติดต่อเขาได้นะครับหรือว่าจะไปที่หน้าร้านก็ได้นะครับไม่ได้มีแค่กล่องสุ่มเนาะก็จะมีกีตาร์มือสองขายนะครับแต่ว่า แล้วก็ มีกีตาร์มือหนึ่งเนาะแต่ว่ากีตาร์มือสองนี่อันนี้ เราต้องไปเลือกนะยังไงเราก็ต้องไปเลือกนะครับเพราะว่ามันไงเราจะได้รู้ว่าสภาพมันเป็นยังไงแล้วก็การอะไรอะเรารับได้ไหมกับสภาพนั้นนะครับลองไปดูนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายอีกทีมันชื่อว่ากล่องสุ่มอ่ะคือหนึ่งคือของมันอาจจะไม่ได้แบบนี้นะครับคือมันอาจจะได้อย่างอื่นมูลค่ารวมๆคือมันอาจจะได้น้อยกว่านี้หรือว่ามูลค่ารวมๆมันอาจจะได้เยอะกว่านี้อันนี้มันก็ไม่แน่นอนนะถ้าคุณอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะอุดหนุนนะครับผมแนะนำก็เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงอ่ะมันยังไงอ่ะมันก็แล้วแต่โชคจริงอ่ะมันแล้วแต่ดวงมันแล้วแต่โชคจริงนะครับอันนี้ผมก็มารีวิวคร่าวๆให้ดูเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปอีกทีนึงว่าของที่อยู่ในเนี้ยจริงๆแล้วมูลค่ามันกี่บาทกันแน่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน เจ้าตัวล็อกสายนะครับ ราคาใน Lazada นะครับอยู่ที่ 87 บาท ราคารวมส่ง 123 บาทครับ สายสะพายกีตาร์นะครับ 195 บาทนะครับ ราคารวมส่งนะครับอยู่ที่ 240 บาทครับ เจ้าตัว Strap Block นะครับ ก็คือตัวบล็อกสายกีตาร์นะครับ ก็อยู่ที่ราคาคือ 36 บาทนะครับ ก็ถ้ารวมส่งแล้วก็อยู่ที่ราคา 64 บาท.13 สตางค์นะครับ tuner ของ Armon นะครับอยู่ที่ 79 บาทนะครับพอกดรวมส่งไปอยู่ที่ราคา 116 บาทครับ pickguard กีตาร์นะครับทรงหยดน้ำนะครับอยู่ที่ 49 บาทนะครับ ถ้ากดรวมส่งแล้วอยู่ที่ 87 บาทครับ สายกีตาร์ไฟฟ้า Eraser นะครับ OptiWave ก็อยู่ที่ 500 นะครับ แต่ว่าถ้ากดรวมส่งแล้วยังไงก็เกิน 500 อยู่แล้วนะครับ สายกีตาร์ไฟฟ้าของ Ernie Ball นะครับ ทั้งเบอร์ 09 แล้วก็เบอร์ 10 นะครับ อยู่ที่ชุดละตกเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 180 บาท ถ้ากดสั่งมายังไงก็เกิน 180 บาทอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ เมื่อรวมทั้งหมดแล้วต้นทุนอยู่ที่ 1,000 นะครับ แต่ว่ามูลค่าของที่ได้มาคือ 1,490 บาทนะครับ ก็ถือว่าได้กำไรมาทั้งหมด 490 บาท ก็โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบย้ำนะครับ ว่ากล่องสุ่มคุณอาจจะได้เยอะกว่านี้ หรือคุณอาจจะได้น้อยกว่านี้ก็คืออยู่ที่ดวงคุณนะครับ ก็ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้คุณก็ซื้อถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะจากใจจริงนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้ครับ